สวัสดีค่ะ แม่น้องนะคะ ช่องครัวแม่น้องค่ะ วันนี้แม่น้องจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับกระเทียมดำค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ กระเทียมดำ เพื่อนๆส่วนมากจะรู้จักกับกระเทียมที่เป็นสีขาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมโทนหรือว่ากระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนค่ะ วันนี้แม่น้องจะพามาทำความรู้จักกับกระเทียมดำค่ะ ว่าเขามีสรรพคุณต่างจากกระเทียมสีขาวอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ กระเทียมดำนะคะ เกิดจากการนำกระเทียมปกติธรรมดาของเราเนี่ยนะคะ มาผ่านกระบวนการอบบ่มที่อุณหภูมิสูงประมาณ 60-90 องศาเซลเซียส และควบคุมความชื้นสัมผัส ให้อยู่ในช่วง 80-90% เป็นเวลาอย่างน้อย 1 เดือน จนกระเทียมเปลี่ยนเป็นสีดำ กระเทียมดำที่ได้จะมีเนื้อสัมผัสเหนียว ยืดหยุ่นคล้ายเจลลี่ รสชาติหวาน มีกลิ่นฉุนของกระเทียมลดลง และปริมาณสารสำคัญในกระเทียมเปลี่ยนแปลงไป โดยสีดำที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากปฏิกิริยาเมลลา ซึ่งเป็นปฏิกิริยาการเกิดสีน้ำตาลที่ไม่เกี่ยวข้องกับเอนไซม์ เป็นผลของปฏิกิริยาเคมีระหว่างน้ำตาลรีดิวซิงกับหมู่อะมิโน ในโมเลกุลของกรดอะมิโน อิสระในกระเทียมได้เป็นสารสีน้ำตาล นอกจากนั้นเมื่อกระเทียมผ่านกระบวนการผลิตด้วยความร้อนฟรุกแทน ซึ่งเป็นสารโพลีแซคคาไรด์ในกระเทียมจะเกิดการสลายตัวกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวได้แก่กลูโคสและฟรุกโตสทำให้กระเทียมดำที่ได้มีรสชาติหวาน สารสำคัญที่พบในกระเทียมดำในระหว่างกระบวนการผลิตที่อุณหภูมิและความชื้นสูง สารสำคัญที่ไม่คงตัวและมีกลิ่นฉุนในกระเทียมสดจะถูกเปลี่ยนเป็นสารที่คงตัวและไม่มีกลิ่นฉุน ซึ่งได้แก่สารที่เราจะเรียกกันว่า SAC ซึ่งเป็นสารที่ละลายน้ำและมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ในกระเทียมสดหรือกระเทียมสีขาวนะคะ จะมีปริมาณ SAC ปริมาณ 20-30 นะคะ แต่ในกระเทียมดำที่ผ่านกระบวนการผลิตด้วยความร้อน ปริมาณของ SAC จะเพิ่มขึ้นประมาณ 6 เท่า นอกจากนี้ยังพบว่าปริมาณกรดอะมิโนและสารอื่นๆอีกหลายตัว ในกระเทียมดำเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเมื่อเปรียบเทียบกับกระเทียมสดที่เป็นสีขาว อาทิเช่นนะคะ พลังงาน 100 กรัมนะคะ กระเทียมสดจะให้ที่ 138 แต่กระเทียมดำจะอยู่ที่ 227.1 หรือโปรตีน 8.4% ส่วนกระเทียมดำจะอยู่ที่ 9.1 ไขมันกระเทียมสดอยู่ที่ 0.1 กระเทียมดำจะอยู่ที่ 0.3% ค่ะ และคาร์โบไฮเดรต 28.74% ในกระเทียมดำจะอยู่ที่ 47% นะคะ จากการประเมินคุณภาพอาหารด้วยประสาทสัมผัสพบว่ากระเทียมดำจะมีสีดำสม่ำเสมอเมื่อใช้อุณหภูมิในการบ่มระหว่าง 70-80 องศาเซลเซียส เนื่องจากเมื่อบ่มที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส กระเทียมจะไม่เปลี่ยนเป็นสีดำทั้งหมด และหากใช้อุณหภูมิสูงถึง 90 องศาเซลเซียส กระเทียมดำที่ได้จะมีรสขมเกิดขึ้น ซึ่งเป็นรสชาติที่ไม่ต้องการของตลาด ปริมาณความชื้นในกระเทียมดำควรอยู่ที่ช่วง 400-500 จะทำให้กระเทียมดำมีความนุ่มและยืดหยุ่น เหมาะกับการรับประทาน หากปริมาณความชื้นน้อยลง จะทำให้กระเทียมดำแห้งและเหนียว อย่างไรก็ตามคุณภาพของกระเทียมดำไม่ได้อยู่กับอุณหภูมิที่ใช้บ่มเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่นความชื้นและวิธีหมัก ที่มีผลต่อคุณภาพของกระเทียมดำด้วยค่ะ การศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา จากการทดลองในหลอดทดลองและสัตว์ทดลองพบว่ากระเทียมดำมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ฤทธิ์ลดไขมันในเลือด ฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านมะเร็ง และฤทธิ์การปกป้องตับเป็นต้นนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมานี้ ถ้าคุณต้องการใช้ในส่วนกระเทียมดำ คุณต้องปรึกษาแพทย์เฉพาะตัวของคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณมีโรคประจำตัวนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ การศึกษาทางคลินิกแบบสุ่มแบบปิด 2 ทางนะคะ เพื่อดูประสิทธิภาพของกระเทียมดำต่อการลดระดับไขมันในเลือดในผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงอายุประมาณ 19-80 ปีจำนวน 60 คนนะคะ โดยแบ่งอาสาสมัครออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือรับประทานกระเทียมดำปริมาณ 6 กรัมต่อวัน กลุ่มที่ 2 ได้รับยาหลอก ซึ่งอาสาสมัครจะใช้เวลาทดลอง 12 สัปดาห์ หลังจากสิ้นสุดทดลองไม่พบความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ในเลือดของทั้ง 2 กลุ่มตัวอย่างนะคะ กลุ่มที่ได้รับกระเทียมดำจะมีระดับ HDL คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ได้รับยาหลอก กระเทียมดำเป็นอาหารที่มีประโยชน์และมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาหลากหลาย มีประวัติการบริโภคในประเทศจีน เกาหลี และญี่ปุ่นมานานนับศตวรรษ กระเทียมดำมีแนวโน้มที่ดีในแง่ของการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อาหารเพื่อสุขภาพและเครื่องสำอาง ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งในการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการผลิต และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าของกระเทียมดำในอนาคตค่ะ ประโยชน์ของกระเทียมดำนะคะ การศึกษาผลการรับประทานกระเทียมดำนะคะ พบว่ามีประโยชน์ดังนี้นะคะ ช่วยบำรุงสมองและป้องกันโรคผิดปกติจากระบบประสาท เพราะในกระเทียมดำมีสารบางตัวซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ ที่ทำหน้าที่ในระบบประสาทของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีคุณสมบัติบำรุงสมองและป้องกันโรคผิดปกติของระบบประสาท ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและป้องกันโรคมะเร็ง แต่ว่าในระยะเริ่มแรกนะคะ กระเทียมดำมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ง่าย หากกินกระเทียมดำควบคู่ไปกับการรักษาทางการแพทย์ ก็จะทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกาย ด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์และสารต้านอนุมูลอิสระในกระเทียมดำ จึงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและความแข็งแรงให้กับร่างกายได้อย่างดีขึ้น ช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ทางจมูกหรือผิวหนัง จากการศึกษายังพบอีกว่ากระเทียมดำยังมีสรรพคุณในการหยุดยั้งยีน ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการอักเสบและปฏิกิริยาภูมิแพ้ และยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจากการมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมาก กระเทียมดำยังถูกจัดเป็น ปฏิชีวนะตามธรรมชาติ ซึ่งมีคุณสมบัติในการฆ่าแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา และเชื้อโรค โดยจะไม่ทำลายเซลล์จุลินทรีย์ในลำไส้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดังเช่นยาปฏิชีวนะทั่วไป ยังช่วยลดไขมันในเลือด กระเทียมดำมีส่วนช่วยในการลดไขมันในเลือด จึงลดความเสี่ยงหลอดเลือดอุดตันได้ดี และช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ลดโอกาสการเป็นโรคหัวใจขาดเลือด หัวใจวาย หรือภาวะหลอดเลือดในสมองตีบตันได้เช่นกัน และยังช่วยลดคอเลสเตอรอล สารประกอบ SAC ที่ถูกสร้างขึ้นขณะบ่ม มีหน้าที่ช่วยในการปรับความสมดุลของคอเลสเตอรอล และมีงานวิจัยพบว่าช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งอีกด้วย อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นเผาผลาญสารอาหารต่างๆ ให้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยฟื้นฟูความเมื่อยล้า เพิ่มพลังงาน ทำให้ร่างกายนอนหลับดีขึ้น ทำให้ร่างกายเกิดความผ่อนคลาย ลดความเครียดได้ในระดับหนึ่ง จึงทำให้นอนหลับง่ายขึ้นและหลับสนิทตลอดคืนอีกด้วย ลดการหลั่งน้ำย่อย บรรเทาโรคกระเพาะ และลดการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร ช่วยป้องกันไวรัส สาเหตุของการอักเสบของระบบทางเดินอาหาร กระเทียมดำมีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิต ซึ่งจะทำให้เกิดความดันอยู่ในระดับปกติมากขึ้น แต่ว่าในส่วนของคนที่เป็นความดันต่ำเนี่ยไม่แนะนำให้ทานกระเทียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาวหรือดำนะคะ กระเทียมดำสามารถยับยั้งป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้ดี โดยเฉพาะเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคผิวหนังและภาวะตกขาวผิดปกติในผู้หญิง และยังบำรุงผิวให้ดูอ่อนเยาว์ กระเทียมดำมีสารที่ทำหน้าที่ในการต่อต้านริ้วรอย จึงช่วยบำรุงผิวให้ดูอ่อนเยาว์กว่าวัย และสามารถลบเลือนริ้วรอยให้ดูจางลงได้ค่ะ และยังช่วยควบคุมโรคเบาหวาน สารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในกระเทียมดำ สามารถลดภาวะเครียดที่เกิดจากปริมาณน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้น มีประโยชน์ในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานต่างๆ สำหรับคนที่ป่วยด้วยโรคเบาหวาน การกินกระเทียมดำจะช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกาย จากอาการป่วยได้อีกด้วย แม้จะไม่สามารถทำให้ผู้ป่วยหายขาดจากโรคเบาหวานได้ แต่ก็สามารถชะลออาการป่วยได้ในระดับหนึ่ง และการกำเริบของโรคได้ดี โดยช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดภาวะต้านอินซูลิน เพิ่มการหลั่งอินซูลิน และลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน และยังช่วยลดความเสียหายต่อตับที่เกิดจากการดื่มสุรา สารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ในกระเทียมดำสามารถลดการอักเสบ และเยียวยาความเสียหายของสุราที่เกิดต่อตับ รวมถึงขจัดไขมันที่สะสมในตับได้ด้วยค่ะ วิธีการรับประทานกระเทียมดำเพื่อสุขภาพนะคะ สามารถรับประทานแบบทานสดโดยทานตอนเช้าในขณะท้องว่าง เพียงครั้งเดียวนะคะ หรือนำไปประกอบอาหารได้ 3-4 เม็ดเพื่อบำรุงร่างกายทั่วไปให้อยู่ในสภาวะสมดุล หรือ 5-8 หัวเพื่อบรรเทาและป้องกันโรค ลดความดันเบาหวานและคอเลสเตอรอลไขมัน แต่ว่าอันนี้คงจะเป็นหัวเล็กไม่ใช่กลีบใหญ่นะคะ หมายเหตุนะคะ การรับประทานต่อเนื่องกันนาน 1-2 เดือน จะเริ่มเห็นผลทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและพฤติกรรมของผู้บริโภค ข้อควรระวังสำหรับคนที่ทานยา สลายลิ่มเลือดด้วยนะคะ ไม่ควรทานกระเทียมดำเยอะเกินไปนะคะสำหรับการเก็บรักษานะคะ เก็บที่อุณหภูมิปกติหรือใส่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผลข้างเคียงของกระเทียมดำก็มีเช่นกันนะคะ ความเป็นพิษของกระเทียมนะคะ เมื่อมีการบริโภคมากเกินไปและต่อเนื่อง อาจเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน มีแผลในกระเพาะอาหาร มีกลิ่นปากไม่พึงประสงค์ รวมถึงทำให้เลือดแข็งตัวช้า เนื่องจากกระเทียมมีฤทธิ์ยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือด จึงไม่ควรรับประทานควบคู่กับยากลุ่มที่มีฤทธิ์ทำให้เลือดแข็งตัวช้า เช่นยา เฮสพาริน ยาวาฟาริน เอสไพริน เป็นต้น เพราะจะเป็นการเสริมการออกฤทธิ์ของยา โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดค่ะ ควรละเว้นการกินกระเทียมประมาณสัก 2 สัปดาห์นะคะ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวที่ต้องรับประทานยาในกลุ่มนี้เป็นประจำนะคะ และชื่นชอบการบริโภคกระเทียม ควรระมัดระวัง เพราะจะเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการไปเป็นโรคซีดหรือโลหิตจางได้ นอกจากนี้ไม่ควรรับประทานกระเทียมสด ขณะท้องว่าง เพราะอาจทำให้เกิดทางเดินอาหารผิดปกติได้ค่ะไงบ้างคะ ได้ฟังแล้วนะคะว่า มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมสีขาวหรือว่ากระเทียมดำก็ตามนะคะ ยังไงถ้าคิดจะบริโภคควรปรึกษาคุณหมอประจำตัวนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆ หรือพี่ๆบางท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ วันนี้แม่น้องก็ลาไปกับข้อมูลดีๆนะคะ เรื่องกระเทียมดำค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ